ใครที่เคยบินมาจีนเองนะคะ แล้วทักร้านใน WeChat แล้วร้านไม่ตอบ เพราะเหตุนี้แหละไซจะบอกให้ จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่เรามาที่ที่หน้างานเนาะเราจะมีการคุยกันผ่านทาง WeChat ของร้านถูกต้องไหมคะ ทีเนี้ยเชื่อไซเอาเทคนิคที่ไซบอกเนี่ยไปใช้ค่ะ แล้วเขาจะทักคุณเลย ก็คือ หนึ่ง ภาพโปรไฟล์อะค่ะใน WeChat ที่ใครเคยใช้เป็นรูปหมารูปแมวลบออกซะเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองเปลี่ยนเป็นหน้าร้าน หน้าโรงงาน หน้าเพจ หน้าโกดังของเราเพื่อแสดงศักยภาพว่าเฮ้ยเราอะสั่งซื้อคุณจริง เรามีศักยภาพในการสั่งซื้อจริง รวมไปถึงเวลาที่เราออกรถใหม่หรือเราใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะค่ะว่าเราใช้ยังไงก็ให้มันลงซะ เพราะว่าร้านนะคะเขาก็จะดูจากตรงนี้แหละว่า เราใช้ชีวิตยังไงหรูหราแค่ไหนมีศักยภาพที่จะสามารถสั่งของเขาได้ไหมจริงไหมที่เราเคยไปพูดไว้ว่า เราจะปิดเป็นตู้เราจะสั่งเป็นล็อตอะส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจเขาก็ทำกันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆเทคนิคเนี่ยง่ายมากๆค่ะ อย่างลูกค้าที่ไปทริปกับ China four Trip นะคะก็รู้อยู่แล้วค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเทคนิคเนี่ยใช้ได้จริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดใครฟังไม่ทันไปย้อนดูนะคะว่าใส่พูดว่าอะไร ง่ายๆแค่นี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้หรือว่าต้องการที่เอออยากจะรู้ว่าคุณใจแล้วถ้าเกิดพี่เจอปัญหาเนี้ยพี่ต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงนะคะ เช่นแบบว่าคุณใจอยู่ตรงเนี้ยดูแลลูกค้ามามากกว่า สองหมื่นกรุ๊ปอะค่ะ มีปัญหาหรือมีประสบการณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องเจอในอนาคต หรือเราจะต้องกลัวว่าเราจะต้องระวังในส่วนไหนตรงไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะลงเป็นโปรแกรม วี ไอ พี Private Consult ได้ค่ะ เราจะคุยกันก่อนว่าโอเค ถ้าลูกค้ามีปัญหาตรงนี้อยากทำแบรนด์แบบนี้หรืออยากจะเริ่มต้นจากตรงนี้ เราควรจะต้องเริ่มจากตรงไหน เราจะไล่กันตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงร้อยจนลูกค้าได้เป็นแบบว่าเจ้าของแบรนด์เลยหมดเวลาที่จะมาเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ลัดค่ะทางลัดเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจโปรแกรมนี้ทักมาได้เลยค่ะ at china four trip ค่ะ